โอเค
ครับนี่เราทำการบ้านคณิตศิลป์นะครับก็คือ
ยังไงดี
อ่ะ
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้
ทำเลยดีกว่า
ไม่ได้
ผมไม่ได้นี้นะครับให้นี้ได้ v หา
ยอม
d หา u หา v
ไม่เป็นไร
นะ
ได้นี้จากสูตรนี้นะครับอันนี้ก็จะได้
นะ
ไม่ต้องหรอก
นะนะนะ
เฮ้ยมึงหาได้อยู่แล้ว
นะนะนะเนี่ย
เรียบ
นะ
มึงไปเจลดิ
ไม่เอา นะ
เชื่อกู
ไม่เอา
อีโย
เชื่อกูดี
นะนะ
เชื่อก
นะ
ู
กูเอาแล้ว นะ
ไม่เอา
นะ
ไม่ได้
ทำไมวะ
กูล็อก
เอาตูดให้มันดีกว่าที่จะยอมให้เลย
เออใช่
เออเนี่ยกูยาวแล้วเนี่ยมา
ไอ้ตื่น
มา ตูดปากไอ้เหี้ย
แม่
ไม่บอกเขาหน่อยมาไง
นี่ไง x กำลังสอง ได้ลบ x กำลังสองมาไงก็อย่างนั้นแหละ
อ้าววันนี้มันเหมือนเดิมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
บ้าเรา
มึงดูดิ
เลขสามเลขสองอะไร ตัวแรก
เออเชื่อมึง
เอ้ยมาทำแคลไง อยู่ไหนอะมึงอะ เออ ไอ้เหี้ยมาข้อสอบมาแล้วเนี่ย เออ
อะไร
ไอ้เหี้ยมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
นี่อ่ะ มันเหมือนกันเหรอ
เออ มันก็ มันเป็นค่าคงที่ค่าคงที่สามารถ
อ่า
ได้
ทำไมไม่บอกข้อห้าแล้ว
อันนี้มันอยู่ใน integrate ตรงนี้คือหมาย integrate ใช่ปะดึงออกมานอก integrate
เพราะมันเป็นเลขค่าคงที่
ดีอะนะ
เออ เป็นหนึ่งเป็นสองเลยนะ แต่เป็นตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปร
ไหนข้อไหนไม่ได้ ถามเลย
เครียดถามเลย
คำตอบครับไอ้
กดดิเนี่ย